แต่เจียวช้ำก็แตก
สวทำสวน เมื่อเอาหญ้าออกแล้วผลก็ เป็นแบบที่เห็นนะครับ ต้นกำลังโตเลย
สวยเลย
อายุไม่ถึงปีนะครับ ต้นสูงได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่ลำบากตรงที่เอาหญ้าออกนี่แหละครับ ถ้ามีถ้าไม่มีรถไถแล้วก็ งานหนักเลยครับ นี่ต้องใช้บริการรถไถอย่างเดียวครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับผม การจะถางหญ้าหรือพ่นยา ฆ่าหญ้า ก็เกินกำลัง ก็เกินกำลังครับที่จะทำ ที่จะทำไหว ก็เกินกำลังที่จะทำไหวนะครับ เลยต้องพึ่งรถไถอย่างเดียวครับ รุ่นเราแล้วเนาะ เรี่ยวแรงมีน้อย อันไหน อันไหนเบาแรงได้เราก็ เลือกอันนั้นนะครับ ผลออกมาก็โอเคครับ